สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เดี๋ยวมาดูโชเฟอร์มือใหม่ <laughs> โอ้ดูสระ อันนี้สามร้อยเที่ยวแล้วครับ สระลูกนี้ได้ดินเยอะมาก อันนี้ขยายออกอีกครับไม่พอนู่นแหละขยายไปเรื่อยๆ ขับโดยโชเฟอร์มือใหม่ แซมวิ่ง อันนี้ อ่าเป็นศิษย์ของจันลบไปแล้วครับจันลบเขาจะ train ให้ <laughs> จะสอนให้ครับ ว่าขุดยังไงไปยังไง อันนี้ก็ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ตรงไหนที่ทำไม่ได้จันลบเขาก็จะมาแก้ไข เขาก็จะอยู่แถวๆนี้แหละ คอยสอนครับคอยบอก เป็นระดับปรมาจารย์ เราซื้อตัวมาจาก อ่าปอยเปตครับ จันลบ อ่านะ นิ่มๆไปเรื่อยๆไม่รีบร้อน ขอให้ตักได้เต็มๆเริ่มถนัดแล้วครับแซมวิ่ง เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ ไม่เกินหนึ่งปีครับ เป็นแน่นอนถ้าได้จับบ่อยๆ ก็คือการสร้างอาชีพ ของตัวเองครับไปไหนก็ไม่ตกงานเดี๋ยวนี้คนขับแมคโครอ่ะไม่มีครับมีน้อยมีอยู่แต่มีน้อย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่มีที่สอนไม่มีที่ลองให้ขับไม่มีที่ฝึกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วคนที่เขาขับประจำเขาก็ไม่ค่อยจะมีเวลาสอนเขาก็ทำงานอย่างเดียวครับนอกจากเรามีรถของตัวเองแบบนี้แหละ ต้องตั้งใจต้องฝึกเอาครับ นี่แหละต้องหาอาจารย์ มาช่วยสอนโอ้ ตัวเดินใหม่นี่นิ่มเลยอ่ะ ไม่มีอิดอาร์ต อ่าเห็นไหม อาจารย์เขาสอนแบบนี้ ต้องตักยังไงต้องวางยังไง อ่าเห็นไหม อันนี้อาจารย์เขาสอนเรียบร้อยแล้วนะ อาจารย์เขาก็นู่นแหละไปนั่งดู <laughs> ห่างๆฝั่งโน้นครับ เออเอาขุดไป ตรงไหนไม่ดีเดี๋ยวอาจารย์เขาเดินมาชี้ชี้ให้ครับ สุดยอดมากจันลบ ตั้งลำก่อน ยังไม่ได้ที่ได้ทางเว้ย ขยับโน่นขยับนี่ โอ้เป็นก้อนใหญ่เลยอะ สิงโอสวัสดีครับโอ้สิงสายจมมาจากไหนวะโอ้ ไม่ได้เจอกันนาน โอ้ยสิง อันนี้อันนี้สิทธิ์ของจันเซมครับ โอ้นะโอ้นะ เขาสั่งเลยครับ <laughs> เฮ้ยบอกหน่อยดิวางเบาๆหน่อย รถพังหมด เออเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> เนี่ยทำงานถ้าทำงานแล้วมันมีความสุขเนี่ยมันไม่ซีเรียสเนี่ยจะทำงานไปได้ดีมากเลยนะ ถ้ามันซีเรียสในงานจะไม่เดินครับ งานจะงองแงงงองแงงอะไรประมาณนี้ เอ้ยบอกให้ตักเต็มบุ้งกีหน่อย ตักครึ่งบุ้งกีเสียเวลา โอ้ดูไข่ปลาครับ ฝั่งโน้นจานลบเขาขุดไม่ค่อยมีไข่ปลานะนี่ไข่ปลาค่อนข้างจะเยอะ เก็บไม่เรียบร้อย ต้องบอกใหม่ ต้องสอนใหม่ครับ เดี๋ยว เราต้องบอกกันละดูเก็บ อ่าเห็นไหม ไข่ปลาเยอะมาก เขาเรียกว่าไข่ปลาเก็บไม่เรียบร้อย ไม่ผ่านแบบนี้ ต้องบอกใหม่แล้วแหละ ไข่ปลาคืออะไรเนี่ย เห็นไหมเป็นก้อนๆกลมๆเนี่ย ไกลไหมสิงไกลไหม ไม่ไกลครับ จิบจิบ <laughs> จิบจิบ สิงสายจมเขาบอกว่าจิบจิบครับ เนี่ยเราตรวจงานแล้วมันไม่ผ่าน มันเป็นไข่ปลาเยอะ เดี๋ยวต้อง ลงมาดูให้มาดูแล้วแหละ ทำไมขุดแบบนี้ นิ่มขึ้นเลยนะไม่ค่อยดังกลิ้งกลังกลิ้งกลังแต่ตั้งแต่อาจารย์ลบมาสอนให้เนี่ย ปุงกีนี่ไม่ ไม่ดังเลยอะแต่ก่อนนี่ปุงกีดังมาก เออ เริ่มนิ่มขึ้นเริ่มมีทักษะ ดีขึ้น อ่ะใครอยากมาทดลองขับกับเราก็ได้นะ แต่เราไม่จ้างนะมาทดลองเฉยๆเฮ้ยแรม อะไรเนี่ยไข่ปลาเยอะแยะเนี่ย ฮะ ไข่ปลาอะไรเยอะแยะไม่ผ่านเลยเนี่ยแน่ดูจานลบเขาขุดว่ะ อันนี้อะไรเยอะแยะนี่โอ้ยไม่ผ่าน โอ้ยตายละ ไม่ไหวไม่ไหว เก็บให้หมดวะ โอ้ คนละเรื่องเลยอ่ะ นี่สระลูกนี้ขุด แซมวิ่งขุดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จานลบ ดำเนินการให้ตีโคลน ให้ โอ้ลึกมากครับสระลูกนี้ น่าจะ ขยายไปฝั่งโน้นไม่ต้องเสียดายหรอก ให้มันสวยไปเลยครับอันนี้อะไรไม่รู้ ก็ดีเหมือนกันครับนาเราอยู่ตรงนี้จะได้สูบน้ำเข้านาเลย ถ้าทำนาเราก็จะได้มีน้ำใช้เลยครับ แต่ปีนี้น่าจะไม่มีน้ำหรอก ตรงไหนมีสระตรงนั้นก็มีน้ำ